ชอบสุนิสาร
ใช่
มีสองคณะนะ
เหรอ
เออไอ้คณะอะไรวัฒนานันท์
วัฒนานันท์
เออคณะนู้นออกแขกเล่นไป5 ฉากแล้วไอ้นี่เพิ่งรำเพลงอะวัฒนานันท์
ก็เราต้องเล่นอย่างนี้เราต้องเล่นที่หลังเขาเพราะว่าเรามีระนาดมาสายบันเทิงศิลป์อยู่นี่ไง
อ๋อระนาดเข้ามาสายถึงว่าอีกคณะทำไมเล่นช้าจังเลย
เรายังไม่ได้เวลาเล่นเราเลยเล่นช้ากว่าเขา
พี่ชายฉันออกยาเอกชัย
เออ
หวังไว้ว่าให้ฉันเนี่ยถ้ารำเรียนวิชาจบเมื่อไหร่ให้เดินทางเข้าไปในพระราชวังจะให้รับราชการสืบทอดเจตนารมณ์ของผู้เป็นพี่แล้วก็เป็นพ่อ
เออ
หลังจากที่พ่อฉันตายไปแม่ฉันตายไปฉันก็เหลือแค่พี่เอกชัยแล้วก็ฉันนี่แหละ
เออกูก็ขอเป็นเพื่อนมึงอีกคนหนึ่งวันข้างหน้าได้รับราชการกูขอติดตามมึงไปด้วยกูก็อยากจะเป็นทหารนะเขาบ้างเหมือนกัน
มันก็ต้องไปด้วยกันอยู่แล้ว
เออ
เราเป็นเพื่อนกันไปไหนก็ต้องไปกัน
เออ
จะทอดทิ้งกันได้ยังไง
เออเออ
ดอกรัก ดอกรักช่วยพี่ด้วย
พี่
ดอกรัก
ประคองพี่กูก่อน
พี่มึงอะ
เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ชีวิตพี่คงไม่รอด
ไม่พี่พูดอย่างนั้น เฮ้ยมึงใครก็ได้ไปตามหมอมาให้พี่กูหน่อยข้างๆวัดเนี่ย
ที่น้องเหนียวโน้ม เมื่อพี่มาล้มที่นี่เพราะพี่ถูกราวีนะมีอยู่ว่า
ว่าอะไรพี่
พี่กราบขอเดชะช่วยองค์พระราชา ให้ช่วยเหลือ ดวงตาก็ไม่ตาน เจ้ามองไม่เห็น แต่ยังไม่เป็นปัญหา ที่ฝันไม่ธรรมดา อีกด้วย ที่ฝันเห็นดาวชุกชุม ดอกประทุมมันจะมาช่วย เห็นดาวชุกชุมก็ดอกประทุมมาช่วย สระ สรวยเริงราน ดันดน ชนดาจะไปสักอโนดาตนะเขาไรลา ตาแล สมทบ ตบเท้าจะช่วยเจ้าแท้ๆ แต่พี่ก็กลับมาแพ้ถูกพลาน ชีพี่เกือบปน ถูกไอ้โจรกลางป่า มันคิด จะฆ่า ดักไข่ ไอ้ไตรภพฟันเดียงพี่จำสำเนียงมันได้ ข้าราชการเฉชัยเดรัจฉาน อดอกรักแล้วก็ ฟังแล้วน้องขอให้กล้า น้อมรับ ซึ่งภารกิจ ดอกรักฟังแล้วก็พี่ขอให้กล้า จงรักซึ่งภารกิจ อย่าลืมอย่าหลงช่วยทรงฤทธิ์ ดวงตาท่านเป็นพิษอย่าผ่าน ชาติศาสนา อย่าพา นาถ ทั้งองค์พระมหากษัตริย์ สดใส เรื่องส่วนตัวนะทีหลัง อย่าให้มาพังทลาย ก็จงรับคำไป สายป่าน น้องจงอุปถัมภ์ น้องจงทำสิ่งคูที่ขอลาสู่ยุควิญญาณ พี่ลาก่อน
พี่
ไปหาดอกปทุมชาติช่วยเหลือพระองค์ท่าน พี่ลาก่อน
พี่ ไม่ ทำไมหมอยังไม่มาวะ
เฮ้ยว่าไงมั่ง
พี่
ไปใหม่ไปใหม่
หมอให้กูมาตาม
ไม่ต้องไปตามหมอจองศาลาเลย จองทำไมหมอกำลังมา
มึงมาช่วยประกบ เก็บศพพี่ก่อน
เอาไป ฝากตังค์ไว้กับขโมย
มีความอาทร แท้ๆที่ตายเพื่อชาติ อนาถแน่ๆพี่ต้องแพ้ เดรัจฉาน
ยังไงดีเพื่อน
ท่านบ่งชี้ นี่เด่นชัด ดอกปทุมชาติ ไม่เฉา มาช่วยจุนเจือ ช่วยเหลือจอมเจ้า เราจะยอมเศร้า เสกสรร จะตายเพื่อชาติยอมถูกประมาทติชิน ถึงแม้ จะสิ้น สมสาร
ไป ภารกิจนี้เป็นของ